สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและเด็กๆทางบ้านคะวันนี้คุณครูจะให้ทุกคนดูสิ่งที่อยู่หลังคุณครูค่ะ อะไรคะเนี่ยเนี่ยอะไรคะเนี่ยอะไรคะ ตะกร้าใช่ไหมคะ แต่ถามว่าเขาเรียกว่าเครื่อง เครื่องเงิน เครื่องถม เขาเรียกว่าเครื่องจักสาน จักสานสะกดยังไงคะจอจานแม่นอากาศกอไก่เฉยๆไม่ต้องมีรอเรือถ้ารอเรือเดี๋ยวจักเย็บผ้าเอาแค่จักจอจานแม่นอากาศกอไก่ แล้วก็สารสอเสือสระอานอหนูรู้ไหมคะว่าจักแปลว่าอะไรแต่สารคุณผู้ชมแล้วก็เด็กๆน่าจะแปลออกนะลูกนะว่าแปลว่าเอามาสานเอามาไขว้ให้เป็นภาชนะถูกไหมคะทีนี้จักแปลว่าอะไร อย่าไปแปลว่า จักเย็บผ้าไม่ใช่ จักหมายถึงการผ่าไม้ไผ่ให้เป็นเส้นบางๆหรือผ่าหวายให้เป็นเส้นบางๆการผ่านั่นแหละค่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cut C U T cut นั่นแหละค่ะและการผ่าให้เป็นเส้นบางๆเขาเรียกว่าจักนะฮะฉะนั้นเมื่อเอามารวมกันเมื่อผ่าแล้วแล้วเอามาสานเป็นขึ้นรูปเป็นภาชนะเขาจึงเรียกว่าเครื่องจักสาน เครื่องจักสานเห็นไหมคะภาษาไทยแค่รอเรือเนี่ยหายไปความหมายมันก็เปลี่ยนฉะนั้นวันนี้ที่บ้านคุณผู้ชมและก็เด็กๆเนี่ยมีเครื่องจักสานบ้างไหมคะอนุรักษ์ของไทยนะคะของดีอย่างนี้หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ต้องสนับสนุนสินค้าไทยวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ